สวัสดีครับผมพบกับผมทิดเบียร์ Channel นะครับมื้อนี้ขอเสนอเมนู ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้นะครับแซ่บๆนะครับ เตรียมเครื่องพริกแกงพริกกระเทียมนะครับ ที่เราตำไว้ผัดในน้ำมันนะครับ หอมๆเลยนะครับ อืมหอมดีครับ ผัดพอได้ที่แล้วนะครับ เตรียมไว้นะครับ หมูพริกไทยอ่อนมะเขือนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ลงไปผัดนะครับ ผัดให้หมูสุกนะครับ ไฟแห้งๆในจักหน้อยนะครับ ผัดไปนะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับใส่ผงนัวลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามแซ่บนะครับ ตามชอบ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปนิดนึงนะครับเฮ้ยควันขโมงหอมสามบาทแปดบาทเลยครับผม ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ผม ไปผัดนะครับ ทั้งผัดทั้งหอมนะครับ คนผัดนี่ก็ได้ เติมน้ำลงไปหน่อยๆนะครับ เพื่อได้คลุกคลิกนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดนะครับ ผม ผัดลงไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเติมซอสหอยลงไปนะครับ คนนิดหน่อยนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ปิดฝาไว้นะครับเฮ้ยสุดยอด